1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่ท่านผู้ชมเห็นไปนี่นะครับก็คือท่ารักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ซึ่งผมก็นำมาเผยแพร่ใน โซเชียลนะครับ YouTube เนี่ยเป็นระยะเวลานานมากนะครับประมาณ 7-8 ปีนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ นำไปปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับใครที่ทำสำเร็จนะครับ ก็หายครับกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับก็ดีใจด้วยกับทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นสิ้นปีพอดีนะครับในเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่31ละพรุ่งนี้วันที่1ปีใหม่นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ใหม่มากนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะขอให้ปีใหม่นี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมหาย ทุกท่านเลยนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบแต่สิ่งเจอที่ดีในปีใหม่นี้นะครับเอาละครับ ในเมื่อท่านผู้ชมเห็นท่าเมื่อกี้แล้วนะครับ ผมจะเล่าถึงรายละเอียดของมันนะครับท่านผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะครับ และท่านผู้ชมก็จะได้ข้อมูลที่ดีไปนะครับ สิ่งแรกที่ท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนเลยก็คือผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับซึ่งมีอาการรุนแรงนะครับท่านผู้ชมแรงแค่ไหนก็คือขาลีบไปข้างหนึ่งนะครับเดินไม่ได้ แล้วก็ปวดมากมีอาการปวดร้าวทรมานนะครับ นอนติดเตียงอยู่ 3-4 เดือนนะครับนอนติดเตียงนะครับ ตอนนอนติดเตียงนี่ก็คือมีอาการปวดด้วยนะครับขยับปวดขยับปวด ทุกลมหายใจเข้าออกปวดตลอดเวลานะครับทรมานมาก ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับสิ่งที่หนักไปอีกก็คือจิตใจครับเพราะว่าเราไม่เหลืออะไรแล้วครับงานก็ไม่เหลือนะครับเพราะว่าร่างกายมันไม่มีประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ปวด งานเสียครับโอกาสเสียครับครอบครัว หมดครับทุกอย่างมันเละนะครับทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ย ก็ต้องปล่อยไปตาม ชะตากรรม บางคนก็ไม่ปล่อยตามชะตากรรมก็คิดที่จะฆ่าตัวตายครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะครับผมก็เช่นกันครับอยู่ในจุดนั้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมหายแล้วนะครับ แล้วพอผมหายแล้วเนี่ย ผมก็ดีใจมากนะครับแล้วผมก็รีบนำวิธีที่ทำให้ผมหายเนี่ยมาเผยแพร่ให้เร็วที่สุดเพราะผมรู้ว่ายังมี คนที่เป็นนะฮะเหมือนผมเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่าผมก็ตามอะแต่คุณจะต้องมีสภาวะเหมือนผมนะครับก็คือท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังนะครับแล้วก็ทรมานผมจึงรีบนำท่ารักษาเนี่ยมาเผยแพร่ให้เร็วและเร็วที่สุดนะครับ ให้ไปถึงผู้ป่วยหลายๆท่านให้เร็วที่สุดจะมาฉุดช่วยว่างั้นนะครับนะฮะเพราะรู้ว่ามันทรมานนะครับแล้วมันก็ ส่งผลแย่กับจิตใจเรานะครับแล้วก็ครอบครัวและคนรอบข้างด้วยนะครับ โอเค ท่ารักษาครับท่านผู้ชมคือท่ายืนเป็นท่าหลักถ้าท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้แหละนี่คือท่าหลักในการรักษานะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังลุกขึ้นมาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแบบลุกขึ้นมาไม่ได้ทำไม่ได้ ตามที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะครับผมแนะนำท่านผู้ชมทำท่านอนทำก่อน นะครับถ้าใครนอนติดเตียงนะให้ทำท่านอนทำก่อนหรือถ้าเกิดใครยังไม่ติดเตียงแต่อยากจะทำท่านอนทำก็ทำได้นะครับ ผมไม่เสียเวลานะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูท่านอนทำก่อนนะครับ ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมนี่คือท่านอนทำทั้ง5ท่านะครับ <coughs> ไปตามกันครับช้าๆครับท่าที่1ครับท่านผู้ชม นอนครับแล้วก็ชันศอกขึ้นมาครับแบบนี้ครับ ค้างไว้ครับ30วินาที อย่ากั้นลมหายใจนะครับทุกท่า5ท่านี่ห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็งนะครับปล่อยตัวตามธรรมดาครับธรรมชาตินะครับหายใจลึกๆครับท่าที่1ครับ30วินะครับนับ1ถึง30โอ้ใครเป็นที่ทรมานสุดๆแต่พยายามทำให้ได้นะครับท่าที่1นะครับ จบไปนะครับท่าที่2หนักกว่าท่าที่1ครับทรมานกว่าเดิม2เท่านะครับเอามือไว้ประมาณศีรษะนะครับ แล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับ แขนตรงนะครับ30วินาทีนะครับ นับไปครับ1ถึง30จะทรมานมากนะครับเม็ด เหงื่อนี่ไหลออกมาเม็ดเท่านิ้วก้อยนะครับเพราะมันทรมานมันจะสั่นไปหมดครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ค้างไป30วินะครับ ผมรู้ว่ามันทรมานคุณต้องอดทนคุณต้องทำให้ได้นะครับ พอครบ30วิมันจะสั่นหน่อยนะ สั่นบรึบเลยครับพอครับ30วิพักก่อน เพราะมันทรมานมากนะครับท่าที่2นะครับมาพักไปก่อน เอาละครับ ดูสีหน้าผมนี่ทรมานไหมนะครับต่อไปครับแต่มาถูกทางนะไม่ผิดนะครับต่อไปครับท่าที่3นะครับ ให้ชมนอนหงายครับ ท่านี้ทำคนหายมาเยอะแล้วนะครับคนหายเยอะครับท่านี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งครับ ข้างไหนตั้งนะครับเอาอีกข้างไปไขว้ครับข้างไหนไขว้พับเพียบลงไปครับ พับเพียบลงไปอย่างนี้นะครับนะเขย่าครับ ติดกระเป๋าตังค์แป๊บนึง เขย่าครับ เขย่าให้ได้30ครั้ง ถ้าเกิดเขย่าไม่ไหวเอามือช่วยเขย่าครับกดไปให้เข่าติดพื้นให้ได้ เขย่าให้เข่าติดพื้นให้ได้นะครับ30ครั้งพอครบ30ก็พอครับ อย่ากั้นลมหายใจนะครับเอาต่อไปครับ ข้างไหนไขว้ครับข้างนั้นพับเพียบนะครับแล้วเขย่าครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ30ครั้ง อึ๊บ ถ้าทำสำเร็จกระดูกมันจะเลื่อนนะครับมันจะดังกรึบ เส้นข้างมันจะตึงนะครับมันจะทรมานหน่อยมันจะยืดหลังให้คุณนั้นจัดกระดูกหลังใหม่ครับกระดูกมันจะยืดออกจากกันนะครับ เอาให้ได้30ครั้งนะครับ พอครบ30ก็พอครับ ทรมานทุกท่าไม่ต้องกลัวครับไม่มีท่าไหนไม่ทรมานนะครับ โอ้เอาท่าต่อไปครับ ไปนอนชิดเตียงไม่มีเตียงก็เอาเก้าอี้มาชิดก้นนะครับแล้วก็เอาขาพาดเตียงและเก้าอี้นั้น จากนั้นให้ใช้มือครับนิ้วชิดติดกันนะครับไว้ที่หน้าขานะครับไว้ที่หน้าขาครับต่ำๆนะชิดกับง่ามขาเลยครับแล้วดันค้างไว้ครับประมาณ30วิ อย่ากลั้นลมหายใจนะครับ แขนตรงนะครับดันค้างไว้30วิอย่ากลั้นลมหายใจนะครับ หายใจยาวๆครับ แค่นี้ครับ ทรมานทุกท่าไม่ต้องกลัวครับแต่มันได้ผลดีนะครับ เฮ้ยท่าต่อไปครับนี่ท่าที่4เนาะท่าสุดท้ายครับท่าที่5ครับ ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับจากนั้นก็ นั่งบนส้นครับ นั่งบนส้น นั่งบนส้นนะครับ แล้วก็เอานิ้วชิดติดกันเหมือนเมื่อกี้ครับไว้ที่ง่ามขาเหมือนเดิมครับอุ้งมือดันนะครับสันแม่มือไว้ที่ขอบเกงในนะครับ หันนิ้วเข้าหากันนะครับดันตัวเองและแอนหลังนะครับดันตัวเองและแอนหลังนะครับจากนั้นยกก้นขึ้นครับ ยกก้นให้เหนือส้นครับแล้วก็โยกไปข้างหน้าครับ30 ครั้ง เวลาโยกดันแขนลงไปข้างล่างเลยนะครับเวลาโยกก็ดันแขนลงไปด้วยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ อย่ากั้นนะครับมันจะเจ็บหน่อยครับเจ็บตรงที่เรากดเจ็บหลังเจ็บไปหมดเจ็บหัวไหล่เจ็บข้อมือนะครับเจ็บหมดอะ เจ็บหน้าอกด้วย โยกไปครับ30 ครั้งนะพอครบ30ก็พอนะครับ โอ้ย เป็นไงครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเล่นเอาแย่เนาะ5ท่าสำหรับท่านอนทำนะ มันจะอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะไอ้โรคที่เราเป็นอยู่เขาเรียกว่าโรคนรกทับเส้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องรักษาแบบเนี้ย ท่านอน5ท่าก่อน ถามว่าคนที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมได้ครับท่านอนนะทำไปเลยครับมันก็ดีขึ้นแหละนะครับ ทำท่านอน5ท่าเสร็จแล้ว รีบทำท่ายืนเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะท่ายืนคือท่ารักษาที่ดีที่สุด ไปก่อน แย่นะ แล้วนั่นก็คือท่านอนทำนะท่านผู้ชมซึ่งมันดีมากนะครับสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงหรือถ้าใครยังไม่กล้าทำท่ายืนทำลองทำท่านอนทำสักพักก่อนถ้ามันดีขึ้นดีขึ้นก็ตัดสินใจทำท่ายืนทำ หรือถ้าใครนอนติดเตียงแล้วทำท่านอนทำจนยืนขึ้นมาได้ให้ท่านผู้ชมรีบทำท่าหลักคือท่ายืนให้ไว นะครับและท่านผู้ชมจะหลุดพ้นจากความทรมานนั้นและกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนผมเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะที่มาลงคอมเมนต์เยอะๆนะครับเอาละครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะ ทำทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำทุกวันครับทำทุกวันอย่าเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับเริ่มต้นที่ท่านอนก่อนก็ได้นะครับเอาละครับต่อไปเป็นท่ายืนแล้วนะครับเป็นท่าหลักที่ทำให้ผมนั้นกลับมามีชีวิตได้ หลายๆท่านเนี่ยก็กลับมาหายเพราะท่ายืนนะครับเอาดูนะครับท่ายืนนะครับให้เราอ้าขาครับ45 องศานะครับจากนั้นใช้นิ้วมือครับชิดติดกันนะครับหันเข้าหากันหันเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันนะครับจากนั้นให้เลื่อนลงไปครับเอาไว้ที่ขอบกางเกงในทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยสันด้วยมือเนี่ย สันหัวแม่มือไว้ที่ขอบเกงในนะครับจากนั้นใช้อุ้งมือสองข้างดันครับ ดันหน้าขานะครับถ้ากลัวมือหลุดให้เอามือขยุ้มกางเกงไว้นะครับถ้ากลัวมือหลุดให้เอามือขยุ้มกางเกงไว้ใช้อุ้งมือดันจุดเดิมนะครับจากนั้นให้ย่อเข่าลงไปครับแล้วดันตัวเองขึ้นให้แขนสองข้างตรงแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ก้มครับก้มตัวลงเข่าตึงครับ จะอยู่ในท่านี้แล้วนะครับพออยู่ในท่านี้เสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมโยกครับโยกไปข้างหน้าครับโยกขึ้นโยกลงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำแบบนี้ให้ได้30 ครั้งนะครับเวลาท่านผู้ชมโยกลงไปให้ผลักแขนด้านหลังด้วยเวลาท่านผู้ชมโยกลงไปให้ผลักแขนด้านหลังด้วยให้แขนตรงที่สุดนะครับ ทำแบบนี้ครับให้ได้30 ครั้งนะครับ พอครบ30 ครั้งก็พอครับแล้วก็ดันตัวเองย่อเข่าก่อนนะแล้วก็ดันตัวเองขึ้นนะครับแบบนี้ครับ30 ครั้งทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ ให้ได้ทุกวันนะครับใครที่ทำไม่ไหวนะครับ ให้เริ่มต้นจาก10 ครั้งก่อนก็ได้แล้วค่อยพัฒนาไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่ากั้นลมหายใจนะครับเวลาทำห้ามกั้นลมหายใจ สำคัญมากนะผมจะแบ่งหัวข้อเป็น3ข้อนะท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ข้อที่1แขนต้องตรงเพราะหลายคนเนี่ย จะทำแขนตรงไม่ได้นะครับข้อที่2อย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งนะครับข้อที่3คือให้ทำแรงๆผมจะไล่ทีละข้อนะครับข้อที่1นะครับ ให้ทำแขนตรงนะครับให้ผู้ชมมาฝึกไปเถอะเพราะว่าผมรู้หลายๆท่านทำแขนตรงไม่ได้ในระยะเริ่มต้นผมก็เช่นกัน เวลาทำเสร็จแขนจะงอแบบนี้ครับก้มไปมันก็งอ ซึ่งมันจะไม่ได้ผลอะไรเลยถ้าแขนงอแล้วมันจะทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้นถ้าแขนคุณยังงออยู่เพราะว่ามันเป็นการก้มเฉยๆซึ่งหมอก็บอกแล้วถ้าเป็นโรคนี้ห้ามก้ม ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นในการก้มของผมเนี่ยมันจะมีแขนดันครับซึ่งแขนจะต้องตรงแนบลำตัวเวลาเราก้มไปแขนก็จะดันตัวเราครับ ให้กระดูกสันหลังเรายืดออกจัดเรียงระบบของกระดูกสันหลังใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้แขนตรงให้ได้คราวนี้จะฝึกยังไงให้มันตรงนะ ก็ฝึกทั้งที่งองอนั่นแหละครับ ฝึกแบบงองอนั่นแหละให้เวลามันครับประมาณ1 เดือนเวลาทำโฟกัสไปที่แขนนะเพ่งไปที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงนะครับในที่สุดมันจะตรงได้ครับภายใน1 เดือนฝึกเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทุกวันนะครับ มันจะค่อยๆตรงค่อยๆตรงและตรงเองในเดือนที่2นะครับนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่2ครับให้ท่านผู้ชมอย่ากั้นลมหายใจเวลาทำนะครับอย่าเกร็งอย่ากั้น เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งกั้นเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มันจะทำให้หน้ามืดครับเลือดจะไม่เดินนะครับ แล้วก็กระดูกสันหลังก็จะไม่จัดเรียงระบบ ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดทำสำเร็จจะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนครับมันจะดังกรึบ ดังกรึบแสดงว่ากระดูกนั้นยืดออกจากกันแล้ว ถ้าใครทำได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนแสดงว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นไว้มันจะไม่ดังเลยครับ เพราะว่ามนุษย์เราเวลาเกิดอาการเจ็บปวดมันจะเกร็งครับโดยอัตโนมัติเราจะต้องฝืนตรงนั้นให้ได้ครับว่าอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับเวลาเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยในช่วงที่เราทำอยู่มันเจ็บปวดผมรู้ครับ ความเจ็บทำให้เรากั้นแล้วเกร็งแล้วอย่ากั้นอย่าเกร็งนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้กระดูกมันดังมันจัดถ้าผมเกร็งนิ้วไว้แล้วผมดึงนะมันก็ไม่ดังครับ หักยังไงก็ไม่ดังเพราะเกร็งไว้แล้วถ้าผมไม่เกร็งไม่กั้น ดังไหมครับ ดังทุกข้อเลยใช่ไหมก็คือหลักการเดียวกันอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่3ข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายนะ ทำแรงๆครับ แรงแค่ไหนอะแรงประมาณนี้ครับ พอทำอย่างนี้อยู่มันโยงครับ1 2 3 4 5 6แบบนี้เลยครับ ต้องแรงแบบนี้ครับไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บมันต้องแรงประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แต่มีข้อแม้นะครับข้อที่3มีข้อแม้นะท่านผู้ชมจะต้องมั่นใจก่อนครับว่าท่านผู้ชมนั้นแขนตรงแล้ว และไม่กั้นลมหายใจแล้ว ถ้าท่านผู้ชมผ่าน2ข้อแรกให้ทำข้อที่3ครับ เพราะฉะนั้นข้อที่3เก็บไว้ทำในเดือนที่2ที่3ให้เราฝึกก่อนครับให้แขนตรง ฝึกก่อนไม่กั้นลมหายใจจากนั้นให้ทำแรงๆในเดือนที่2ที่3ครับ โอกาสที่กระดูกสันหลังจะเคลื่อนจัดลูกระบบใหม่และตรงแล้วดังเนี่ยมันจะมีมากนะครับ มันจะมีมาก คราวนี้ผมจะสอนเทคนิคด้วยนะครับ เวลาท่านผู้ชมทำท่าผมเนี่ย ค้างไว้นะ ลงไปแล้วค้างไว้ก่อน อย่าเพิ่งโยกนะครับค้างชาก่อน ค้างตรงนี้ดันค้างไว้จากนั้นก็ส่ายก้นครับ ส่ายก้นแล้วก็ดันค้างนะครับ ส่ายก้นส่ายเอวดันค้างไว้นะครับสักพักหนึ่งครับแล้วค่อยทำครับ มันจะดังง่ายขึ้น มันจะดังง่ายขึ้นครับเป็นเทคนิคนะครับ ถ้าใคร ที่กลัวมือหลุดหรือเอามือเข้าไม่ได้นะครับ อย่างแรกที่ผมบอกเอามือขยุ้มกางเกงครับกำไว้แล้วก็ทำมันจะช่วยทำให้คุณทะมัดทะแมงและถนัดขึ้นนะครับ หรือถ้าใครมีผ้าขาวม้านะครับเอาผ้าขาวม้ามาผูกที่ก้นนะครับแล้วมัดไว้ข้างหน้าเอามือจับผ้าขาวม้าไว้แล้วก็ทำอันนี้ก็ทำให้เรามั่นคงมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือท่ารักษาที่ทำให้ผมกลับมามีชีวิตใหม่ได้นะครับ หายทรมานจากโรคที่เป็นอยู่นะครับโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก็คือทรมานที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ คราวนี้ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำนะครับ หรือทำอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับนี่คือใจความสำคัญมันแล้วนะครับ ผมจะเล่าว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเราจะได้ระมัดระวังในจุดนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับตั้งใจฟังนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะที่อาการที่พูดนะครับคือมีอาการปวดหลังนิดๆบางคนก็ไม่เคยปวดหลังเลยครับแต่อยู่ๆไปปวดขาปวดเข่าปวดข้อเท้าปวดฝ่าเท้าปวดในแก้มก้นปวดในก้นกบแทนที่จะปวดหลังเริ่มต้นเพราะฉะนั้นอาการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่มันจะรวมๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเรามีอาการอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทวีคูณมากขึ้นครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนี่แหละสำคัญเลยครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับความเจ็บปวดก็จะทวีคูณมากขึ้นบางทีก็เป็นหายหายกินยาก็หาย แล้วก็กลับมาเป็นอีกกินยาหายกลับมาเป็นอีกกินยาหายกลับมาเป็นอีกแล้วจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับจนกระทั่งไปหาหมอว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อาการมันจะประมาณนี้นะครับลองสังเกตง่ายๆครับท่านผู้ชมเราจะรู้สึกปวดขาครับ ปวดขาครับปวดก้นนะครับปวดสะโพก แล้วก็รู้สึกว่ามีลูกกลมๆอยู่ในแก้มก้นนะครับเอ๊ะลูกอะไรอยู่ในแก้มก้นเราว่ากลมๆนะฮะ กดไปก็เจอครับลูกกลมๆแล้วก็ปวดก้นกกด้วยนะครับมันก็เริ่มร้าวลงขานะครับเขาจึงเรียกว่าปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ ไอ้ลูกกลมๆก็คือกล้ามเนื้อที่หดตัวเพราะเกิดจากความเจ็บปวดไม่ต้องตกใจนะครับ คราวนี้มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม จากที่ปวดแก้มก้นร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเดินไม่ค่อยได้ครับเดินไปสักประมาณ 4 5 9 เริ่มจะไม่ไหวครับต้องนั่ง นี่อาการเริ่มหนักแล้วนะครับ จากนั้นหนักมากกว่านั้นก็คือเริ่มจะยืนไม่ได้ครับพอยืนรู้สึกปวดโอ้ยโหปวดขัดต้องไปนั่ง แล้วก็กลับมายืนหรือบางคนอาจจะสลับกันนะครับตอนยืนไม่เป็นไรแต่พอไปนั่งปุ๊บดันเป็นครับจะสลับกันได้นะครับ ยืนอยู่ไม่เป็นไรแต่พอนั่งปุ๊บเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยต้องลุกขึ้นยืน ก็สลับกันไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาการของมันจนกระทั่งท้ายที่สุดนะครับมันจะนั่งไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมพอนั่งก็ปวดเหมือนกันครับเอานั่งก็ปวดยืนก็ปวดเอาไงแล้วคราวนี้กับชีวิตนอนสิครับ นอนรู้สึกเบา ไม่ใช่ว่าไม่ปวดนะแต่เบาครับสุดท้ายนอนติดเตียงเลยครับเพราะว่าลุกขึ้นมาก็ปวดอ่ะ ใช่ไหม นี่แหละครับมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะที่มันทำให้เราเป็นได้แบบขนาดนี้นะครับ มันเกิดฟังให้ดีนะครับมันเกิดจากการนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อย มา3ข้อก่อนนะครับ ยืนนานนั่งนานแค่ไหนถ้าท่านผู้ชมนะครับทำงานอะไรก็ตามนะครับแล้วนั่งนานๆนะประมาณ3ชั่วโมง ถึง5ชั่วโมงติดกันนะทุกวันเป็นระยะเวลาสัก5ปีถึง10ปีท่านผู้ชมเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแน่ๆ เป็นแน่ๆครับเป็นมากเป็นน้อยอยู่ที่ว่าเราใช้ร่างกายเราโหดแค่ไหนนะครับนี่คือการนั่งนานนะครับ ไปดูครับอาชีพอะไรก็ตามนะที่มันนั่งนานนะครับขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับแท็กซี่นะครับนั่งทำบัญชีนั่งทำโต๊ะคอม ไม่รู้ล่ะถ้าคุณนั่งนานมากๆคุณจะเป็นนะครับ organizer พวกนี้นะครับ เป็นกันเยอะนะครับ อ่ะคราวนี้ยืนนานด้วยยืนนานนานแค่ไหนอย่างที่ผมบอกครับถ้าคุณยืนนานทั้งวัน ยืน3ชั่วโมงติดกันเนี่ยแค่3ชั่วโมงก็หนักแล้วนะบางคนยืนมากกว่านี้นะครับแล้วติดต่อระยะเวลาสัก5ปีไปถึง10ปีนะครับ เป็นแน่ครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเพราะว่าคุณยืนนานเกินไปนะครับ นี่คือเหตุผลของมันนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าว่าถ้ามายืนนานนั่งนานแล้วมันถึงได้เป็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูครับ สิ่งที่ทำให้เป็นมากขึ้นอีกก็คือการยกของหนักบ่อยๆนะครับคือเวลาเราก้มไปยกเนี่ย ก้มไปยกของสิ่งนั้นขึ้นมาบ่อยๆนะครับอาชีพอะไรก็ตามของสิ่งนั้นจะหนักไม่ถึงโลครึ่งโล อะไรก็ตามนะแต่ถ้าคุณก้มไปยกบ่อยๆแบบนี้นะครับทำการก้มอย่างนี้บ่อยๆหลังคุณจะเริ่มปวดนะครับแล้วหมอนรองกระดูกจะมาหาคุณถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆติดกันระยะเวลา 5-10 ปีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชาวสวนชาวไร่นะครับอันนี้เป็นกันเยอะนะครับชาวสวนกรีดยางเนี่ยเป็นเยอะมากเพราะต้องก้มไปกรีดนะครับแล้วก็หยิบกระถางยางเดินเอียงข้างเนี้ย ผมเห็นชาวสวนยางเป็นเยอะเยอะมากเลยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับแถมให้อีกอันหนึ่งก็คือการกระแทกครับการกระแทกนี่เกิดภายในฉับพลันได้เลยครับเช่นตกจากที่สูง อุบัติเหตุทางรถยนต์ เล่นกีฬาผิดประเภทเกิดการกระแทกอย่างรุนแรง เกิดการบิดตัวอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือการไอจามครับ ไอหรือจามอย่างรุนแรงส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ฟังไม่ผิดครับ ไอแรงๆจามแรงๆนะครับมันแล้วแต่โชคชะตานะครับต้องฝากกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไอเวลาจามให้เอามือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้นะครับแล้วค่อยไอหรือจามแรงๆมันมีโอกาสเป็นนะครับ เอาละคราวนี้มาดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งนานยืนนานก้มยกของหนักบ่อยๆหรือการกระแทกหรือการไอจามทำไมมันถึงทำให้หมอนรองกระดูกมีปัญหาล่ะ คือหมอนรองกระดูกคนเรานี่นะครับ กระดูกสันหลังคนเราฟังให้ดีนะครับนี่สำคัญนะกระดูกคนเรามีหลายข้อนะครับแต่ละข้อมีหมอนรองกระดูกรองไว้เป็นวุ้นนะครับลักษณะเป็นวุ้นซึ่งไอ้วุ้นตัวนี้แหละ มันมีปัญหาแต่มันสำคัญไหมล่ะวุ้นตัวนี้สำคัญนะครับเพื่อมันมีไว้เพื่อไม่ให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยชนกัน ทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ย support กันเวลาโค้งงอก้มอะไรเงี้ยหมอนรองกระดูกนี้จะเป็นตัวรองกระดูกไว้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเราห้ามทำลายมันทิ้งนะเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะอย่าคิดจะทำลายหมอนรองกระดูกทิ้งนะครับรู้มันเป็นตัวปัญหาแต่เราต้องแก้มันนะครับไม่ใช่ทำลายมันนะครับ คราวนี้มันมักจะไหลออกมาครับมันไหลออกมาครับมันไหล2แบบนะครับแบบที่1เขาเรียกว่าปิ้นครับแบบที่2ว่าไหลไปทั้งยวง ถ้าแบบปิ้นเนี่ยมันจะปิ้นออกมานิดนึงครับประมาณมิลหนึ่ง2 มิลก็แล้วแต่เวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI เราจะเห็นครับว่ามันปิ้นออกมานิดนึง กระดูกเสียรูปไปนิดนึงไอ้ตรงนิดนึงนี่แหละครับมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทนี่คือเหตุผลครับฟังให้ดีนะครับมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาท มันจึงมีอาการเช่นนี้นะครับเช่นมันโดนเส้นเลือดเลือดก็จะไปเลี้ยงขาน้อยครับ พอเลือดไปเลี้ยงขาน้อยปุ๊บขาจะเริ่มชา เท้าจะเริ่มชาแสบร้อนเพราะมันไปโดนเส้นเลือดครับแต่ส่วนมากก็โดน2เส้นเส้นเลือดด้วยเส้นประสาทด้วยพอโดนเส้นประสาทปุ๊บมันจะมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกครับปวดระคายเคืองปวดทรมานปวดโคตรโคตรนะครับ บางคนเนี่ยทับเส้นเลือด เผอิญเส้นเลือดนั้นนะไปตรงกับอวัยวะเพศหรือรูทวาร ทำให้สองส่วนนี้ชาครับพอชาก็ไม่รู้สึกพอไม่รู้สึกก็เริ่มที่จะขับถ่ายลำบากเริ่มที่จะไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้มีกิจกรรมกับ คนรักไม่ได้เพราะมันชา นะครับตรงนี้ต้องสำคัญมากเลยนะครับถ้ามันโดนเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ กรณีที่โดนเส้นเลือดเส้นประสาทในการปิ้นแบบนี้เนี่ยรักษาง่ายครับฟังไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเข้ามาดู MRI หรือ X-ray นะครับถ้ามันปิ้นมามิลเดียว รักษาง่ายครับทำตามท่าที่ผมสอนนะครับประมาณ 2-3 เดือนครับ ดีขึ้นแน่นอนถ้าใครทำสำเร็จหายแน่นอน ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับทำตามได้เลยสำหรับคนที่ปิ้นนะครับแต่ในกรณีที่ผมจะพูดต่อไปนี้ที่ผมเป็นติดเตียงเนี่ยมันไม่ได้ปิ้นครับมันไหลออกไปทั้งยวงครับ พอมันไหลไปทั้งยวงเกิดอะไรขึ้นดูดีๆนะครับหมอนรองกระดูกอยู่นี่ไหลออกไปทั้งยวงกระดูกชิดติดกัน เวลาทำ MRI หรือเฟรม X-ray นะครับจะเห็นว่ากระดูกชิดติดกันหมอนรองกระดูกหายไปแล้ว หมอนรองกระดูกไม่หายนะมันเป็นวุ้นครับมันไหลไปครับแล้วทับเส้นเลือดเส้นประสาทโดยตรงครับทับแบบ 100% ครับพอมันทับแบบเต็มที่ปุ๊บเนี่ย อาการที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับมันจะรุนแรงขึ้นเป็น 3-4 เท่า และมันไม่สามารถจะกลับได้แล้วนะครับถ้าคุณปิ้นมานิดเดียวคุณทำท่าผมกระดูกจัดกันนะครับ ถ้าคุณทำสำเร็จนะกระดูกมันเรียงกันแล้วมันจัดกันนี้ครับดังกรึบมันอ้าออกครับหมอนรองกระดูกที่ปิ้นมานิดเดียวมันจะกลับเข้าที่เดิมเลยครับหายครับ เช่นเดียวกันครับถ้ามันไหลไปทั้งยวงครับแล้วมันกลับไม่ได้ อันนี้หนักนะ รักษายากมาก คุณจะต้องทำท่าที่ผมสอนครับแล้วกระดูกจะอ้าออกครับกรึบเพราะมันจัดกระดูกครับกรึบพอมันอ้าออกหมอนรองกระดูกจะกลับที่เดิมครับย้อนกลับมันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทนี่คือหัวใจสำคัญ ผมพูดแบบภาษาบ้านๆท่านผู้ชมคงจะมองเห็นภาพและเข้าใจมันนะครับ มันจะหายเลยครับถ้าเกิดมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบนะครับ มันจะหายเลยครับมันจะย้อนกลับ พยายามทำบ่อยๆนะครับและนี่คือวิธีรักษานะครับ พอมันย้อนกลับเสร็จเลือดลมก็จะเดินเหมือนเดิมครับ เส้นเราก็ไม่โดนทับกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมและนี่ก็คือเคล็ดลับของมันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องขยันทำเจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนอย่าท้อครับทำไป ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับ มันจะส่งผลให้ท่านผู้ชมเจ็บมากขึ้นในเดือนแรก ใครฟังถึงจุดนี้คงจะเคลียร์นะครับใครก็ตามที่ทำท่าผมนะครับจะมีความเจ็บปวดมากขึ้นในช่วงระยะแรก เพราะแขนไม่ตรงครับ แต่ท่านผู้ชมฝึกจนแขนตรงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาในเดือนที่2ที่3ครับ พอเดือนที่2ที่3มันจะเริ่มดีขึ้นครับแต่ถ้าเกิดทำสำเร็จเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อน ก็หายครับ ก็หายครับ คราวนี้สิ่งสำคัญมันอยู่ที่กำลังใจท่านผู้ชม หลายต่อหลายท่านขาดกำลังใจ เพราะเวลาทำมันทรมานครับ มันไม่มีใครเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้มีกำลังใจได้ก็คือคนที่เป็นเหมือนกันครับลองเข้าไปคุยลองเข้าไปฟังลองเข้าไปดูครับเช่นผมเป็นคุณก็เข้ามาดูเข้ามาฟัง คุณจะมีกำลังใจมากขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดอีกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อหรอกครับ แต่คุณลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับคุณลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมทำวิดีโออยู่นี่นะครับจะมีผู้คนนะครับ จำนวนมากนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีกรุณามีน้ำใจมาลงคอมเมนต์ให้นะครับเพื่ออะไร เพื่อท่านผู้ชมนั้นจะได้มีกำลังใจในการที่จะรักษาในการปฏิบัติท่านะครับอ่านเยอะๆครับเราจะมีกำลังใจขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับคอมเมนต์ของพวกท่านนั้นนะมีพลังอันยิ่งใหญ่มันสร้างให้กับ ผู้ป่วยท่านใหม่เข้ามาเห็นปุ๊บมันมีกำลังใจครับที่อยากจะสู้อยากจะหายเหมือนกับท่าน คนที่หายไปแล้วผมก็ดีใจด้วยนะครับกรุณาลงคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ครับที่เขายังไม่หายนะครับที่เขาทรมานนะครับเขาอยากจะหายเหมือนท่านผู้ชมเหมือนผม เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยๆกันนะครับ โอเคครับคลิปของผมที่ทำมาเนี่ย ไม่มีการเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถทำได้พิสูจน์ได้เองนะครับผมมาฉุดช่วยท่านผู้ชมครับผมไม่ได้มาซ้ำแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ท่าน <coughs> ผู้ชม ลองปฏิบัติตามดูนะครับแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเชื่อผมนะครับ คราวนี้ถ้าใครชอบรายการดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถนะครับที่จะสนับสนุนรายการผมได้นะครับหรือคนที่หายไปแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากตอบแทนจ่าทำไงตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับ ว่าที่ร้อยตรีวิโรจน์ ธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วแต่กรุณาครับแล้วแต่กรุณา5 บาท 10 บาทผมก็ดีใจแล้วนะครับเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อที่ผมจะได้พัฒนาช่องไปได้ต่อไปนะครับ คลิปนี้จะได้ใหม่ตลอดออกมาทำคลิปกันตลอดนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นค้นหาได้ง่ายขึ้นขอบคุณทุกคนที่โดเนทหรือบริจาคเป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเอาละครับ ท่าน <coughs> ผู้ชม ในเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาฟังแล้วเก็บความรู้ไปแล้วแล้วลองทำแล้วขอท่านผู้ชมมีวินัยในการทำนะครับทำทุกวันนะครับมันเจ็บก็อดทนทำนะครับมันเจ็บก็ต้องอดทนทำนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามมากมายนะครับพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ครับแล้วผมจะเข้ามาอ่านแล้วผมจะมาตอบให้ในคลิปต่อไปนะครับ <coughs> คำถามยอดฮิตเลยนะครับ ก็คือคนที่เป็นมาหนักแล้วเนี่ยเขาหาทางออกไม่เจอเขาจึงไปผ่าตัดครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นปลายทางสุดท้ายใช่ไหมการผ่าตัด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหายหรือไม่หายนะครับไม่มีใครการันตีได้ว่าผ่าแล้วก็จะหายนะครับ บางคนโชคดีหายบางคนโชคร้ายเป็นมากก็แล้วแต่โชคชะตานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผ่าตัดแล้วทำท่าผมได้ไหมนี่คือคำถามยอดฮิต ทำได้ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าท่านผู้ชมไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับไม่มีโลหะอยู่ข้างใน คุณสามารถทำท่าผมได้แต่ขอให้ท่าที่ผมสอนเนี่ย ที่คุณจะทำเนี่ยให้คุณหายจากการผ่าตัดก่อนนะครับสัก6 เดือน 7 เดือนให้แผลมันสมานก่อนค่อยทำ โอเคไหมถ้ามีเหล็กอยู่ทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน ทำได้ครับ ถ้าคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในคุณทำท่าผมได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเหล็กอยู่ข้างในคุณห้ามทำชัดเจนนะชัดเจนนะโอเคนะ แล้วถ้าเกิดดิฉันเนี่ยมีอาการเหมือนจ่าพูดเลยแต่ดิฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นหรือเปล่าอ่ะฉันทำได้ไหมทำได้เลยครับทำไปเลยครับ แล้วคุณก็ดูเอาครับ 3-4 เดือนคุณดีขึ้นไหมถ้าคุณดีขึ้นใช่แต่ถ้าเกิดคุณทำ 3-4 เดือนคุณไม่ดีขึ้นเลยนะครับ คุณก็ต้องไปตรวจให้ชัดเจนก่อนนะครับ ขออีกหนึ่งคำถาม นะครับ ดิฉันเป็น สะโพกหนีบเส้นประสาท และมีอาการอย่างที่จ่าพูดเลยดิฉันทำได้ไหม ผมตอบอ้างอิงจากใต้คอมเมนต์นะครับ คุณทำได้ครับ เพราะมีคนที่เป็นสะโพกหนีบเส้นประสาทเยอะมากเหลือเกินนะครับ ที่ทำท่าผมแล้วดีขึ้นทำแล้วหาย ผมอ่านตามคอมเมนต์นะครับ ตอบตามคอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ โชคดีในปีใหม่นี้นะครับ ตลอดปีนี้จนถึงปลายปีขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอคลิปผมนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็หายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ผมขอภาวนาให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ หายทุกคนนะครับ ขอให้ปีเก่านะมันผ่านพ้นไปนะครับ ปีนี้ขอให้ท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จในการทำท่าผมนะ ขอให้หายทุกท่านนะครับ กลับมามีชีวิตใหม่ กลับมาอยู่กับครอบครัวที่รัก กลับมาทำงานประจำที่รัก กลับมาเล่นกีฬาที่รักได้ นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้าผมก็จะมาลงคลิปให้กับท่านผู้ชมตลอดทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนีหายไปนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับผม